ชื่อการค่ะ
น้ำฝนนะคะ
ชื่อหนึ่งครับ
สุรศักดิ์นะครับ
ครับชื่ออเล็กครับ
เกมนะครับ
จูนนะคะ
โอมนะคะ
ปอนะคะ
ชื่อธัญญาค่ะ
สนุกมากเลยค่ะ enjoy
ดีครับ ดูแลวสนุกสนานครับ น่าสนใจมากเลยครับ
บรรยากาศงานต้องบอกว่าสุดยอด
บรรยากาศวันนี้ดีมากเลยค่ะ
บรรยากาศน่ารักมากเลยค่ะ
ชอบเกมตะโกนครับ
สอยดาว
ชอบสอยดาวค่ะ
สอยดาวครับ
ดีหมดอะ
เป็น day trade ปิดออเดอร์วันต่อวันค่ะ
กลางๆครับ แต่ถ้าเกิดว่า take profit ได้ช่วงสั้นๆ ก็ take ครับ แล้วแต่จังหวะครับ
ทั้งสองค่ะ ทั้งถือยาว ทั้งเทรดสั้นค่ะ
เทรดสั้นค่ะ
HFM ครับ
SSM แล้วก็ MT5
แต่ละคนคือมี mindset ดีๆกันทั้งนั้น แล้วก็เหมือนผลักดันกันไปในความสำเร็จของ way เดียวกันอะไรประมาณนี้ค่ะ
ก็ได้แลกเปลี่ยนความคิดนะครับ ได้แลกเทคนิคการเทรด
คือการได้แลกเปลี่ยนทัศนคตินะครับ รวมถึงแลกเปลี่ยนเรื่องของแนวคิดในการเทรด รวมถึงเทคนิคการเทรดหลาย ๆ อย่าง
เต็ม 10 ให้ 10 เลยครับ
เอาไป 9 เลยหักเอาไว้1เพราะยังไม่เห็นข้างใน
ให้เต็ม 10 ไม่หักเลยครับ
10 ค่ะ
คืออยากให้มากันนะคะ HFM เขาจัดงานแบบน่ารักมาก
HFM เนี่ยจัดงานได้ดีมาก
คนที่ไม่ได้มานะครับบอกว่าพลาดมากๆครับ
พลาดแล้วค่ะ ถ้าไม่ได้มางานนี้ เพราะว่างานนี้ปังมาก
HFM จัดเต็มจัดสนุกมากครับ
ก็อยากให้จัดงานปาร์ตี้บ่อยๆ
ปังมากครับ